กับละครนะครับเป็นการฟิตติ้งละครแนวพีเรียดเรื่องใหม่ของค่ายทีวีซีนเขานะครับไปชมการฟิตติ้งที่ดูแล้วก็สะพาน้อยนะครับขาสะพานน้อยของเคนภูภูมิและน้องไม้วริศนะครับกับบทบาทธาตุหนุ่มนะครับเรื่องนี้เป็นละครเรื่องลูกธาตุนะครับส่วนคุณหนุ่มสอนรามครับสลัดคราบร้ายจากมายาตะวันนะครับมารับบทเป็นคนดีครับเป็นคุณพระผู้พิพากษาหนุ่มครับงานนี้ บทเป็นทาสเพื่อนสนิทในละครลูกทาสละครพีเรียดเรื่องใหม่ของค่ายทีวีซีนพอหนุ่มเคนผู้ภูมิพระเอกของเรื่องกับไม้วริศมาฟิตติ้งลองเสื้อผ้าด้วยกัน <c oughs> และในเรื่องต้องถอดเสื้ออวดหุ่นอยู่ตลอดทําให้นอกจากจะคุยกันเรื่องบทบาทที่ได้รับแล้วห <c oughs> นุ่มไม้วริศยังยอมรับว่าต้องขอคําแนะนําเรื่องการฟิตหุ่นจากหนุ่มเคนที่โชว์ซิกแพคได้อย่างสบายๆค่ะ ฟิตมาเรื่อยๆครับผมก็หวังว่าต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมเขินไหมควันวันแรกเขินครับผมแต่ตอนถ่ายจริงผมว่าไม่น่าจะเขินแล้วล่ะเพราะว่าทีมงานทุกคนมาวันนี้หมดแล้วครับผมวามพวงมากครับที่ต้องมาถอดเสื้อข้างๆพี่เคนครับโอ้โหหุ่นเป๊ะมากครับก็ต้องฟิตครับแข่งกับพี่เคนครับผมเรื่องอาหารบางทีก็เดี๋ยวก็ค่อยๆเตือนกันแหละครับผมเพราะว่าก็ต้องคูุมอาหาร ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่มาฟิตติ้งด้วยอีกคนอย่างหนุ่มซอนรามรายนี้ถึงแต่งตัวเต็มยศไม่ต้องโชกกล้ามแต่ทีมงานก็ชมเปาะว่าหลอดูดีสมกับที่สลัดคราบเชนคลอสสุดร้ากาจากมายาตะวันมารับบทพระนิติธรรมลือชาผู้พิพากษาหนุ่มค่ะคุณพระเป็นคนรูปหล่อเป็นคนที่มีความรู้ดีเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบครับเพราะว่าได้กลับมาเล่นละครพีเรียดอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ละครพื่เดกียก็จะมีความคลาสสิกอยู่ในตัวนอกจากหนุ่มๆแล้วในลูกท่าย,ยังมีสาวๆทั้งเป็นราราณีนางเอกของเรื่องเนยโชติกาอายกมเนตรเกรซกริติกาและดาราน้องใหม่บุตรโกมลทิพย์โดยผู้จัดปินนัทนันตั้งใจให้เรื่องนี้เป็นละครเพื่อเทิดอพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและจะเริ่มเปิดกล้องในเร็วๆนี้ค่ะสายฝนชีช้างรายงานเรื่องนี้น่าจะเรียกเรตติ้งได้ดีนะคะใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับอะไรคะกล้า ไปชมการซ้อมคอนเสิร์ตสามทหารเสือสาวลิมิเต็ดอ i ดิชันไลฟ์โชว